วันนี้เฮียต้อยจะยิงดอกให้ให้ดูนะ ปกติก็ให้ลูกน้องทำ ก็วันนี้เฮียต้อยจะทำทำให้ลูกค้าดู ก็อันนี้เป็นตู้เปล่านะลูกค้าเฮียต้อยจะเอาฝาออกก่อน เพราะว่าลูกน้องเขาก็ยึดยึดน็อตไว้อยู่ แต่ยังไม่มีดอกนะเราเอาฝาออกก่อน น็อตเราก็คาไว้ที่ฝานี่ก็ได้ ไม่ต้องเอาออกมา แล้วก็เอาฝานี้ออกมาก่อน ตะแกรงนี่มันเป็นตะแกรงกันหนูนะลูกค้า สายนี้เฮียต้อยต่อไปแล้วนะ คือเฮียต้อยใช้สายสองคูณหนึ่งนะ เป็นสายไฟ สีแดงเฮียต้อยทำเป็นบวกนะ สเปคคอนสองสองหัวนะ ทองแดงมันก็เส้นใหญ่ลูกค้าสังเกตไหมทองแดงจะเต็มน่ะ ลูกค้าถามว่าทำไมตู้เบสของเฮียต้อยทำไมออกดีจัง เนี่ยแต่อันนี้สำคัญนะ สายสายเฮียต้อยก็ต้องมีมอกนะ เห็นไหมทองแดง ทองแดงเส้นใหญ่ๆเยอะแยะเลยนะ สายสองคูณหนึ่งก็ไอ้เส้นฝอยๆแล้วก็ม้วนม้วนเป็นเกลียวนะ ไม่ให้มันฝอย แล้วก็เอาดอกมา ดอกสิบห้านิ้วนะสิบห้านิ้ว เป็นกระดาษแข็งนะ เป็นแบรนด์นากาชิ แม่เหล็กก็ร้อยหกสิบนะลูกค้า นะ แม่เหล็กร้อยหกสิบนะ เอาดอกฟ้ามไว้ อันนี้บวกนะ เขี้ยวก้างปลานี่เป็นบวกนะ เส้นใหญ่เนี่ย ก้างปลาตัวใหญ่นี่จะเป็นบวกนะ ก็จะมีบอกว่ามีบวก เส้นเล็กก็ตัวเล็กก็เป็นลบนะ อย่าเข้าผิดนะลูกค้า ถ้าเข้าผิดนี่ เสียงออกมาเบรกไม่ดีเลยนะ เอาเอาบวกเข้านะ บวกบวกเข้าไปเลย เสียบไปแล้วก็พับสายให้เรียบร้อยนะลูกค้า เสียบเข้ารูมันก่อน พับไปเลยนะ ลูกค้านี่พับไปเลยนะ แล้วเราก็เอาหัวแรงตะกั่วบัดกรีช้าๆลูกค้าเนี่ยบัดกรีเข้าไปฮะ จี้เข้าไป จี้เข้าไปให้นั่นให้อยู่ให้ดูนะลูกค้า ลูกค้าไม่ต้องไปเสียได้ตะกั่วหน่อยนะ เวลาลูกค้าบัดกรีเสร็จแล้วนะ ลูกค้าก็ต้องจับที่ที่สายนะ ดูว่ามันแน่นไหมนะ แล้วก็ค่อยๆวาง แล้วก็ค่อยๆยิงไป ยิงน็อตก็ยิงตรงข้ามก่อนนะลูกค้า เพื่อไม่ให้ดอกมันแหงนอย่างนี้นะ ถ้าเรายิงยิงตามสะดวก เดี๋ยวดอกมันจะแหงน แล้วก่อนอื่นเราก็ใช้มือเนี่ยกดดูว่าไว้มันเบียดไหม ดูให้เรียบร้อยนะฮะลูกค้า ก็เอาแผ่น ค่อยๆวางไป แล้วก็ยึดน็อต อันนี้ก็คือเสร็จแล้วฮะ ก่อนก่อนที่จะส่งลูกค้าแล้วก็ต้องลองก่อนฮะ ลองเสียงก่อน ว่า เสียงเนี่ยจะออกมาดีไหมไว้เบียดไหม แล้วก็ต้องต้องลองก่อนฮะลูกค้า ก่อนที่จะเข้ากล่องส่งส่งลูกค้านะลูกค้า ข้างหลังเป็นสเปคคอนนะลูกค้า ข้างหลังก็จะเป็นสเปคคอนคู่นะ ตู้ซับเบสของเฮียนะสิบห้านิ้วนะ ทุกรุ่นเลยนะ ใช้ดอกตัวนี้หมดเลยนะลูกค้า ใช้ดอกตัวนี้หมดเลยฮะแม่เหล็กร้อยหกสิบมิลเนี่ยใช้ดอกตัวนี้หมดเลยทุกรุ่นนะนะทั้ง บี วี ทั้ง Order หกนี่ก็เดินคือดอกตัวเดียวกันนะลูกค้าวิธีวางดอกนะก็ Order หกก็วางที่เห็นนี่นะอันนี้คือเป็นรุ่น Order หกเป็นดอกเปิดนะแต่ถ้าเป็นรุ่น บี วี ก็เป็นดอกฟั่มดอกฟั่มสี่สิบห้าองศานะลูกค้าราคาก็อยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบ นะฟรีค่าขนส่งเก็บปลายทางนะทุกรุ่นราคาเดียวกันหมดนะลูกค้าพร้อมพร้อมดอกนะพร้อมไปเปิดได้เลยนะลูกค้าตู้เปล่าก็อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางอย่างตู้เปล่าเฮียต้อยก็จะต่อต่อสายเสย Speakon ติดให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยลูกค้าก็มีดอกอยู่แล้วลูกค้าก็ไปเชื่อมแบบเฮียต้อยเนี่ยเชื่อมไปเลยฮะเอาแดงเป็นบวกนะลูกค้าแดงเป็นบวกดำเป็นลบลูกค้าก็เอาเชื่อมบัตรกีเข้าไปเลยแบบเฮียต้อยทำนี่แหละซื้อดอกอย่างเดียวก็ได้นะดอกละนะดอกละไอ้ตัวนี้เลยฮะดอก sub bass ตัวนี้เลยฮะหนึ่งพันเก้าสิบบาทนะหนึ่งพันเก้าสิบบาทส่งฟรีเก็บปลายทางนะครับลูกค้าต่อต่อดอกนะ หนึ่งพันเก้าสิบบาทส่งฟรีเก็บปลายทางนะลูกค้า
น้อมสักการะบูชาหลวงพ่อกลวยแล้วกันครับ ชีวิตลูกแย่เลยมาวัดบ้านแค่วันนี้ พ่อป่วยช่วยลูกที่อยากจะมีชื่อเสียงเหมือนเขา ทำงานหลายปี ยังไม่พ้นจากความปวดร้าวพ่อช่วยบรรเทาความทุกข์ในใจ ลูกที วอนพ่อป่วยช่วยดล ให้คนรักคนเมตตามีวาสนาโด่งดังกับเขา สักที ให้มีเงินมีทองมาหล่อเลี้ยงครอบครัววันนี้ฝากชีวิตตัวลูกเป็นศิษย์สา คร โอมสิทธิเท้าฝืนเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมให้หน้ากูงามคือดังพระแมนให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ลิ้นกูงามดังพระจันทร์ฉายฟ้าเมืองสวรรค์ ยังอยู่บ่ได้เมื่อเห็น หน้ากู วอนพ่อกวยช่วยดล ให้คนรักคนเมตตามีวาสนาโด่งดังกับเขา สักที ให้มีเงิน มีทองมาหล่อเลี้ยงครอบครัววันนี้ฝากชี วีตัวลูกเป็นศิษย์สา ธุ คน โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตา